สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาหน้าสดอีกแล้วนะคะ แต่จะบอกว่าเห็นหน้าสดหนูดีขึ้นขนาดนี้นะคะ เมื่อก่อนนี่คือสิวแบบเกอะกังเต็มหน้าแล้วก็รักษาสิวหายแล้วนะคะ ก็มีรอยสิวเนี่ยเต็มหน้าเลยแล้วหน้าก็ดำด้านมากนะคะ แบบโหดูไม่ได้เลย ก็ได้มารู้จักกับเซรั่มรกม้าของแบรนด์อีฟนะคะนี่ก็ได้ใช้ไปเยอะแล้วเยอะมากๆนี่แค่บางส่วนเท่านั้นนะคะ ก็ เมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นแพ็กเกจตัวเก่าแบบนี้นะคะนี่ แต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนแพ็กเกจใหม่แล้ว และที่สำคัญคือเขาเพิ่มปริมาณค่ะคุณขาถูกใจผู้บริโภคอย่างเรานะคะ เพิ่มปริมาณและราคาเดิมด้วยนะคะ ดีงามสุดๆ ตัวนี้ก็ใช้ไปเลยเช้าเย็นนะคะ หยดไปทั่วใบหน้าของเราแบบนี้ เห็นไหมคะ ตัวนี้เขาเป็นพลาเซนต้าเข้มข้น สามารถช่วยให้ฝ้ากระรอยสิวต่างๆเนี่ยจางไวมากนะคะ เพราะว่าเขาเข้มข้นมากและที่สำคัญคือไม่อุดตัน ซึมไวเกลี่ยง่ายหนูทาไปแล้วจะแบบรู้สึกสบายผิวมาก และชอบตรงที่มันเห็นผลได้จริงเนี่ยมันทำให้หน้าหนูเนี่ยขาวกระจ่างใสได้ขนาดนี้ และรอยสิวต่างๆ ที่เคยมีเต็มหน้าเนี่ย หายไปเลยจ้ะ นี่ เห็นไหมคะ หนูใช้มาเยอะมากตั้งแต่แพ็กเกจเก่า แล้วก็ตอนนี้เขาเปลี่ยนแพ็กเกจใหม่แล้วขวดใหญ่กว่าเดิม เพราะว่าเขาเพิ่มปริมาณให้เราและก็ราคาเดิมนะคะ ดีงามมากๆนะคะ ใครที่อยากจะใช้นะคะ ลองไปหาซื้อกันดูนะคะ